มา จับซอยพี่น้องเอ้ย มีขีดบ่มีขีดมันจะบ่นี่กะ วางให้ตามขีดได้นี่กะเนาะ ถือเอาใช้ ขีดอยู่ใช้
และขี้โมนะ
งามเนาะ เลือกสีถือคักอีดีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าไปเอาสีเทานี่ห่วยมันคือได้นี่เนาะ <laughs> ถ้าไปเอาสีเทานี่ <laughs> แต่ว่ามันก็งามไปคนละม้วนเนาะ งามไปคนละแบบแหละ
อืม
บ่
หอมบ่
ขีดเด้อ บ่ได้เนาะ เจนั่นนี่นะเบิ่งสิเอาไปใช้เจนั่นเบิ่ง เจนั่นจะพอดีจ้ะ
เจนั่น
เจนั่นจะพอดีได้ โอ้ไล่ตัวนี้นะได้ตัดอีกได้นี่ นะ ได้ตัดแม่ได้ตัดอีก พอดีแล้วทำนี่นะเนาะ พอดี มาได้ใช้เจนั่นอีก มาใช้เจนั่นต่ออีกพี่น้องเนาะ พอดีเลย มันแตกอย่ามันแตกพี่น้องเอ้ย
ผู้หลวง
ไปหาอันว่าไป
โดยเฮาสิไป
ใช้ตะปูไป
ให้เราไปไป
ฮะ ไป ใช้ตะปู ยังว่าอยากเฮ็ดพอยังบ่ทันได้คำเด้ยังว่าอยากนั่น
โดย
ฮะ เล็กเท่าไรตะปูน่ะ2 โลป่ะ
ผู้หา 30,000
30,000บ่
2 โล 50,000
โล 30,000อยู่5 นาทีนะ
ก็ 2 โลก็60
2 โล 60ให้50 70 80เว้ยแม่นบ่วะ20,000นี่แต่น้ำมัน <laughs> ฝนก็ตกพอฝนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ตกแท้ตกว่า ตกฝนฝนตกฝนลิ้น อากะลีอันนี้เนาะ
แต่ละเม็ดโตผมไม่ใหม่ฮะ
มาใส่ทางนี้ต่ออีกหำออกหำบ่ใกล้เพิ่นหำบ่ใกล้เพิ่นก็อย่า
ดึง
ยัน เล็กอย่างพุ่งใส่ มาต่อกันข้างนี้เด้อพี่น้องเด้อพัด ทางนี้ก็จะใช้ง่ายอยู่เนาะ ลองเบิ่งเนาะว่าสิบ่พอจักตับจักแผ่นบาดนี้
เจ้า แม่เจ้านี่ซื้อนี่ใช่3 เมตร บ่พอวิว
แม่มันขาดแม่คอยอย่าไปดึงมันก็ได้แจ้แม่ไปดึงไอ้กู
คือเนื้อไปคือ
มันก็ไอ้ยิ้มมันก็ยิ้ม น้องไปดึง
เล็ดแล้วได้
เจอในครับ
สดเลย
ฮะ
แม็ดยาว
มันรุดบ่
แม็ด สั้นๆ
<laughs> สิเฮ็ดได้บาดนี้
จ้าเลย
หาแนวมาง่อยได้บ่เนาะ
เอาหาเนี่ยมาง่อย
<laughs> เออตอกลักอันนึงแล้วก็ไปกาดจังซั่นมันก็ได้แล้ว
ตอกลัก ไม่ได้ไม่ได้
มันสูงแล้วเออ
ตอกลัก เจอสติ๊กมันเนี่ย
มันฮอดหม้องสูงแล้วเด้นี่
ตอกลักมา
มันจะง่ายมันจะขึ้นสูงแล้วมันไต่ใช้ยากเด้บัดบ่คือตัวต่ำเด้เนาะ
บ่ได้ไหม
เอามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพิ่นจะเข้าพาทางลุ่มนี้บัดนี้ เออ มันอยากย้อนแสงหน่อยหนึ่งทางนี้เนาะ ย้อนแสงหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตะเวนมันจะตกไปทางนั้นเนาะ ตอนแรกว่าแสงที่ว่าตะเวนตกอยู่ทางนี้ ทางเพิ่นก็กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ใช้ง่ายอยู่ตัวนี้ พอขึ้นไปทางเทิงแล้วจะ ยากหน่อยนึง ใช่ไหม
ไม่ได้ครับพี่ นี่ เอาแต่ผู้ใดผู้น้องผู้น้อง
หาสวนหาไม้ตอกมาเลยไม้ลายอยู่ไม้เศษลายอยู่ เห็นลักเห็นโลดมันจะง่ายขุดขุดตุยตุยข้าเดียว
ทางมันก่อนมัน
เออ นี่ตอกง่ายเจ้าแล้วที่เราจะตก <laughs> มันสูงเด้เราก็ต้องเฮ็ดห่าง ถังน้ำนั้นมีน้ำหลายบ่อ้าย ถังนั้นมีน้ำหลายบ่
ถังบ่
ถังน่ะ
เต็มเลย
เออ น้ำกินบ่
ไปหา
ต้มน้ำกิน ให้เสียมจะได้จ้ะเสียมอยู่ใช้เสียม
เสียมแล้วไม่กินมาเด้อ
แต่ว่าชำนาญเติบแล้ว มาชลากัลบปุ๋ยปุ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็ยืนได้เนาะ
เออเอาทำแบบดีง่ายๆเจ้าของกันแล้ว
ซัมนี่ก็ยืนได้
<laughs> โยเนาะมันอยู่ชูพวกไปยื้อใช่มันจะได้ตกว่าโอ้ยยากเด้อ <laughs>
ฮะ ว่าแล้วก็เอาไม้กาดใช่มาจุดเลย
เอาเรื่องตะปูอะมาตอกอันใช่แล้วก็
มันยากจะสิตกบุ เจ็บย้อนได้
ขุด อ่า
ได้สองมือเจ็บ ไม่อยากเจ็บได้
ให้สองแผ่นบ่ ให้สองแผ่นเนาะ
สองแผล
อ่า
สองแผล
นี่สองแผ่น ก็จะได้ไล่ง่ายละบัดนี้มันบ่พอเท่าไหร่กะ มื้อนี้บ่ใช่ก็จะได้ขึ้นมาอีกไปหน่อยเนาะมาเบิ่งอย่ามาแป้นบ่พอ
ตะปูแปด
ตึกตะปูบ่มีบ่คือเห็นตกหลายอยู่แถวนั้นอยู่เส้นพานะ
เอา ทางเจ้าพ่อกระเบี้ยวให้มันเจ็บด้วยเจ้าเป็นข้าได้เจ้าเป็นช่างใหญ่ฮะ เจ้าเป็นช่างน้อยเจ้าเป็น
ไปเชื่อก็เจออยู่เลยไปเป็นคนตัวต่อ
มันจะช้าแถวเทิงเนาะ มันเป็นผาเซอร่า ไม้เซอร่า
มา
ขีดขีดบ่ พอดีนั่นเนาะ
บ่หมกก็มาเหรอ ไม่จะดอกเถอะ
<laughs> ปากกาก็บ่ได้ยากปากกาก็เนาะมีแต่หัวเล็กตะปูโลด <laughs> ทางช่างเพิ่นก็ได้ <laughs> หัวเล็กตะปูขีดจั่วจั่วโลด
ฉันบ่เห็นครับ
นั่งเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้องเนาะ
ไปเจอ
บางเทื่อได้เป็นช่างคือเพิ่นบ่ได้ <laughs> บางเทื่อได้เป็นช่างเฮ็ดคือเพิ่น
เบิ่งเสียมโน่ย่าเบิ่งเสียมโน่เบิ่งเสียมโน่คือว่าเสียม
ไปเลยเด้อ เดี๋ยวกันเลยไปเลย
น่าไม่ได้เป็นปลานี่
เด้อ
ได้
เฮ็ดแต่ป้าก็เข้าขนาดนั้นบ่เนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ป้าตัวนี้น่ะเห็นเพิ่นตัดไม้อัน48ตัวนั้นน่ะ ว้าโธ่
มันอยากสาวเลย มันชน
จั่วจั่วเขาบ่
ที่
มีไม้มาห้องบ่ บ่ไม้ห้องบ่ สร้างเขาก็มันธรรมดาวะ <laughs> สร้างเจ้าอะไรแล้วมันก็ไปใส่รถเนาะ สร้างแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะ พอเฮ็ดได้ว่าซั่นซะ
ยืนได้บ่ใช่
งามแล้วนี่ค่ะ
ยืนได้เนาะ
ไปทางไหนต่ออ้ายบัดนี้แล้วตัวนี้น่ะ ไปเฮ็ดอยู่ทางไหนต่อ
ได้
ไปเฮ็ดอยู่ทางไหนต่อวะ
บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยว เกี่ยวข้าวแล้วก็
เกี่ยวข้าวก่อนได้บัดนี้เนาะ แต่พอดีพอดีเลยแหละเว้ยนี่ก็พักผ่อนหน่อยนึง แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะ ข้าวก็เริ่มออกหมากออกห่วงไงพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเริ่มชุบเลยได้ ออกเลย
มา จับซอยพี่น้องเอ้ย มีขีดบ่มีขีดมันจะบ่นี่กะ
มี
วางให้ตามขีดได้นี่กะเนาะ ถือเอาใช้ ขีดอยู่ใช้
และที่โมนะ
งามเนาะ เลือกสีถือคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าไปเอาสีเทานี่ห่วยมื้อคือได้นี่เนาะ <laughs> ถ้าไปเอาสีเทานี่ <laughs> แต่ว่ามันก็งามไปคนละม้วนเนาะ
เดี๋ยว
มันก็งามไปคนละแบบแหละ แต่มันก็งามไปคนละแบบสีเทาอะ แต่ว่ามันก็งาม โอ้คักๆๆๆอ่ะ ถอกส้นไว้ก่อนบ่ เข้าคากะลี งามเลย <laughs> อันนี้กำลังหาวิธีขึ้นอยู่ <laughs> พอฮอดขั้นตอนนี้บ่เฮ็ดบ่ได้เลย <laughs> คร้านปานใดก็ต้องได้เฮ็ดแล้วตัวนี้ได้ <laughs> เพื่อความปลอดภัยเราเองนั่นแหละอย่ามันตกลงมาเจ็บปวดย้อนได้ เลยเนี่ย <laughs> ยังบ่ทันต่อยังเรียบนึงอยู่
ไปชุ่มเสียมไปยังไรดามมัน
ปั๊บ หักปานยัง
คักเลยบัดนี้ หลักละเอาไปนะไปนะ โอ้ย จับยาเนี่ยไปเสียม
ตัวต่ำนี่ถือว่าได้ไวอยู่เพียงตัวต่ำเนาะ มันก็ใส่จึ๊บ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 ขึ้น
แต่แผ่นของยังสองแผ่นมา ยังสองแผ่นเนาะ
เป็นที่หนึ่ง
สองแผ่นบ่
ตอนนั้นก็ได้
แผ่นหนึ่งได้บางอีกบ่ สองแผ่นพอดี
ช่วงเพลงกบาทและ
ให้ซับขึ้นไปนิดนึงบ่
เติมกันดาบเอ๊ะพอที
เริ่มจากเส้นไหน
สองสิ้น
จาก สองเส้นบ่ เริ่มสองเส้น เริ่มสองเส้น มา
เจียวโตอยู่
อืม
สุดยอด
บ่
หอมบ่
ขีดเด้อ แดงต้อง
บอกเสียมโด
ส่วนมันถึงบ่ถึงนะ ลงบ่
เทิงอยู่นะ
เบิ่งอ่ะเห็นว่าแสนสิวัดบ่เทียบเบิ่งอยู่อ่ะอ้าย เทียบเบิ่งอยู่อ่ะ
อัน
ส่วนตัวตัดออกถึงบ่
เอาไว้เห็นกันนั่นแหละ
ไม่ได้
ได้แล้วมันน่ะ
โม่ตัวนี่ก็
ถึงว่าบ่ เดี๋ยวให้เพิ่นตัดออกก่อนเฮาจังเทียบบ่ ให้เพิ่นตัดออกก่อน โอ้ยคอนได้บ่ <laughs> คอนกุ้ม
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงบ่
บ่ถึง
บ่ได้เนาะ เจนั่นนี่น่ะเบิ่งๆสิเอาไปใช้เจนั่นเบิ่ง เจนั่นจะพอดีจ้ะ
เจนั่น
เจนั่นจะพอดีได้ โอ้ไล่ตัวนี้น่ะได้ตัดอีกได้นี่ นะ
เชื่อเลย
ได้ตัดแม่นได้ตัดอีกพอดีแล้วซำนี้น่ะเนาะ พอดี บ่ได้ใช้เจนั่นอีก มาใช้เจนั่นต่ออีกพี่น้องเนาะ พอดีเลย
อันจานของเรา
ยังอยู่ตักตับโอ้ยพอดีนะกว่าแป้นนี่เนาะ พอดีเลยนี่โอ้ย เป๊ะเลยแหละ <laughs> อาจจะอยู่ เพราะว่าส่วนทั้งนี้เขาก็เอาตัวนี้ไปใส่พุ่นเนาะส่วนนี้เนาะ อาจจะอยู่ ลำตับนี่แหละครับพ่อกัน เบิ่งน้ำกันรุ่นไปน้ำกันเลย เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ ตับว่ะ เพิ่นจะเอาไปใส่พุ่น อีก2แผ่น ตอนนี้ยังอยู่6ตับ1 5ตับเนาะยัง5ตับ6ตัวนี้
เอ็ดเสียมเด้อ
แม่ปองปอง ปอง
นี่สิตับเหรอ นี่จะตับบ่แม่น นี่จะตับเด้
เกือบได้ไอ้เกือบพอดีได้แล้ว
เกือบพอดีเนาะ 1 2 3 4 5ตับ
เพราะว่าเกขึ้นมาเฮาใส่มาเฮานี่เฮาก็เป็นตัวใหม่ได้บัดนี้
นี่จะ5ตับ
พอก็ทำตับนี่แหละ ตับนี่เบิ่งก่อนใส่เบิ่งก่อน <laughs> ใส่เบิ่งก่อน ถ้าว่ามันเห็นแดดมันก็ไล่ง่ายบัดนี้บ่พอเท่าใดเฮาก็ไล่ง่ายอยู่ดอก ถ้ามาเป็นร้อยแผ่นนี่โธ่ <laughs> ถ้าอยากไปใช้เด้ <laughs> ขันห้องให้เท่านั้นแล้ว <laughs> ขันห้องกว่าเลย
เรือ กับพอดีลอยปลายแพนนั่นนี่กะ พอดีลอยปลายแพนทางปันลม
ถ้าเฮาขันห้องมันก็จะได้เพิ่มอยู่ ว่าสมมุติว่าเฮาเอาทางนี้เป็นทางนอกแม่นบ่ล่ะเฮาขันห้องสองห้องนี่ก็ นั่นอยู่แต่ว่ามันอยากจ้อเนาะห้องมันห้อมแดดนะ ก็สิว่านี่มีแต่ปล่อยโล่งไว้ไปซิโลดเอาแพปะกั้งมาเอาเนาะ
กลางเอา
เอาปะกั้งใส่แพปะกั้งนั่นเอาเวลาเฮานอนกะ
บ่โม
ปะกั้งไว้นิ่งไว้ลงเลยเนาะ
บ่ เอาเว้ย
โดยเอาพะกัง
เปิดตะปู
ตะปูเบิดบ่น่ะ ตะปูเบิดบาดนี่
ตะปูบ่ได้หมดนะ
ฮะ
มา
ตะปูบ่ได้เบิด <laughs> ยังบ่
ยังได้บ่
เอ๊ะกะห้องโลกไอ้ห้องโลกอาปากเลยเมื่อไหร่จนตะปู
ชื่อจักโลอ้ายชื่อจักโลมื้อน่ะ
หมดเลย
2 โล
บ่พอสำรอง
ก็ไอ้หนงฉันน้ำมันรถละ
ให้ไปซื้ออีกบ่แบบมื้อนี้
ไปมื้ออื่นใช่ว่าไปบ่ได้
บ่พอดอก
บ่พอ
ซื้อ2 โลพอดี
2 โลเต็มเลยเนาะ ห้องตัวนั้นมันสูงเนาะ
ก็2 โลไล่บ่ได้ไล่ได้2 โล
บ่ได้ว่าตะปูนี่ก็ละ
พอซื้อมาอีกวันนี้ก็พอแล้ว
และ
มันได้
คือบัดนี้ได้นะ
สิไปตอนนี้ได้บ่หรือว่ามื้อใหม่ก่อนมื้ออื่นได้บ่
มื้ออื่นบ่
หรือว่าเขาว่า
อื่นเราสิไป
ตอนนี้ก็จักโมงจ้ะตอน
แต่เช้า
ชั่วโมง
3 โมง
3 โมงบ่
3 โมง 44 นาที
3:44ไปตอนนี้ก็ได้
มาไหม
ไปมื้ออื่นก็ได้
มาก่อน
เออมา
อ้าวยังตอกได้อยู่เนาะ
มันยังตอบได้อยู่
สิเบิดเด้
บางอย่างเครื่องไม้ได้เนาะ บ่ซื้อพด
ชื่อพักบ่เห็น
โอ้ยสิบ่เฮ็ด บ่
แถวนี้ก็บ่แถวใกล้นี่ก็บ่มีบ่อ้ายมาขายตะปู
ปูบ่มีบ่แถวใกล้ๆนี่บ่มี
ต้องเข้าไปซื้ออยู่พุ่นบ่
โดยอยู่เมืองพุ่น
เออ ไปซื้ออยู่เมืองเนาะ จั่งได้
ก็คือ
เออมันยังบาดนี่
เข็ดแขวเจ็บนะ มันเฮ็ดข้าวกัดก้อนหิน
<laughs>
เข็ดแขว
ทราบคนเห็นบ่
สับก้อนหิน
เอาเด้อหางเสียมเด้อ <laughs> หางเสียมตามพายเด้อ <laughs>
นั่นด่าเลย
เออ
โอ้ย
ระวังระวังไอ้
กูเรียนมา
มันแตกอย่ามันแตกพี่น้องเอ้ย
ผู้หลวง
ไปให้อ้ายนะว่าไป
โดยเฮาสิไป
ใช้ตะปูไป
ให้เราไปไป
ฮะ ไป ใช้ตะปู ยังว่าอยากเฮ็ดพอยังบ่ทันได้ขับเด้ยังว่าอยากนั่น
โดย
ฮะ เช็คเท่าไหร่ตะปูน่ะ2 โลบ่
ปูหา 30,000
30,000บ่
2 โล 50,000
โล 30,000 อยู่5 นาทีนะ
ก็ 2 โลก็60
2 โล 60ให้ 50 70 80เว้ยแม่นบ่วะ20,000นี่แต่น้ำมัน <laughs> โดย ให้กูว่าบ่ถ่ายกันอยู่แล้วอะนะมันจังได้อันมันจังบ่ได้นั่นสามพรบ่กิมเราเฮ็ดอันนี้แล้ว โอ้ยข่อยสิกล้างออยู่บ่ดอหากไอ้
โอ้ยตอกใส่วงกบ
ได้ ฮะ
รูนตอกใส่วงกบ
ข่อยสิกล้างออยู่เออดูหาสิทาหัวเจ้าของได้บาดนี่
อันนี้เนาะเฮาสิเอาไม้ตั้งอีกนิดนึง
เอาดิ เออๆๆๆเอา เออเอาดีๆได้เอ้ย
เป็นหยังเนาะ
เออ
เฮาสิเฮ็ดให้ ขึ้นได้แล้วแหละ
ขุด ลุกเลิกแต่ว่าขุดนั่น
เลิกเลิกเลิก
อา
สิมีลักอีกนี่อันนึง คันสั่นก็ย่านและย่านมันหักกลาง
อืม มันเอ็นพุ่นเนาะ
เดี๋ยว
ระวังระวังเด้อ ให้ตอกใช้บัดเออมีห่างมีหยังอะไรสบาย
ยืนได้เหยียบได้บัดนี้
มันยังลงเลงลงเลงอยู่นี่ตอกใช้อีกไอ้
โดย
เอาไม้มาตอกใช้คันไว้อีกนี่เด้อมันจ้อนี่เด้อคันอีกคันหนึง บ่ให้มัน โยกเยกเด้
จังซี่
ให้ใส่เฮ็ดได้เฮ็ดเป็นเฮ็ดหมดเลย
ไม้เว้น
วิดโพด ย่อโพด ว่าสิตอกคัดในนี้
เออบ่เป็นหยังตอกแค่รถ
บ่ได้ดะค่าสังกะสี
เอา ถอยไปแต่ว่าจะได้เหยียบแป้ที่หักอีก
ตัวสั้นๆก็
ใช่ เอาพี่ก่อน
แล้วจ้ะตัวแล้วจ้ะ
เงินให้เพิ่นไปซื้อเหล็กตะปูเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ตอกกันนะ พอได้ตอกอย่างและเพิ่นว่ามันจังบ่ได้ท่า พอมันเวลามันยังเฮ็ดพอเฮ็ดได้อยู่ก็เฮ็ดไปเพิ่นก็ยืดมันก็ยืดไปอีก ไปซะเนาะเดี๋ยวเราขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อ ลำลาไปก่อนเนาะ ขอบคุญขอบคุณ ก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อเนาะที่ สดซอยเข้ามาเฮือนซานทางบ่อสวนพี่น้องเอ้ยถือว่าใกล้ จะสำเร็จแล้วเนาะอีกมื้ออื่นก็คือสิใส่ผ้าแล้วอยู่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามเบิ่งนำกัน แล้วก็ถือว่าโอเคบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำเร็จเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ขอลำลาไปก่อนขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอให้โชคดีอยู่ดีมีแห้งบ่สุขสุขคนเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับวันนี้ขอลำลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย จบ